สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยครับ แล้ววันนี้เราจะมาตีแผ่เรื่องของเครดิตที่ JR.Smith ควรได้รับมากกว่านี้ครับ ไม่ใช่แค่ในคลีฟแลนด์อย่างเดียวนะครับ แต่เราหมายถึงตลอดการเล่นทั้งอาชีพเนี่ยแหละของทางด้าน JR.Smith ว่าจริงๆแล้วเขาเล่นดีขนาดไหน และตอนที่เขาเข้ามายังคลีฟแลนด์เนี่ยเขาก็ควรจะได้รับเครดิตมากๆด้วยซ้ำในการที่สามารถทำให้คลีฟแลนด์คาวาเลียเป็นแชมป์ไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าใครชอบคลิปนี้รวมถึงอยากฟังเรื่องของ JR.Smith ครับ ช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์เยอะๆนะ รวมถึงช่วยกด sub ให้ถึง หมื่น เร็วๆนะครับ ผมจะได้ทำแคมเปญเนาะด้วยการฉลองช่อง เพราะว่ามีถึง หมื่น sub ด้วยการแจกการ์ด NBA นั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่ามัวเสียเวลากันเลยดีกว่าครับ ไปรับฟังกันเลยดีกว่าว่าจริงๆแล้วตลอด career ของ JR.Smith เนี่ยสมควรได้รับเครดิตมากหรือน้อยแค่ไหนนะฮะ ทางด้าน JR.Smith เนี่ยนะครับ เลือกที่จะเข้า NBA Draft ในปี สองพันสี่ ซึ่งอันเนี้ยคือไม่ผ่าน college นะ จบจาก High School ปุ๊บทางด้าน JR.Smith เนี่ยครับ ก็ทะยานขึ้นสูงไปเลย แล้วทางด้าน New Orleans Hornets ก็เห็นในจุดๆนั้นครับ เลยเลือกแกมาเป็นอันดับที่ สิบแปด ครับ ในระยะเวลาที่อยู่กับ Hornets สอง ปีนะครับ ทางด้าน JR เนี่ยกดค่าเฉลี่ยในการทำแต้มไปถึง เก้าจุดสอง แต้มนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็โยกย้ายไปยังทาง Denver Nuggets ครับ แล้วอีก ห้า ซีซั่นหลังจากนั้น แกก็เล่นให้ Denver ครับ ในปี สองพันหก สองพันเจ็ด เนี่ย แกทำได้ สิบสาม แต้มต่อเกมนะ สองพันเจ็ด สองพันแปด สิบสองจุดสาม แต้มต่อเกม แล้ว สองพันแปด ถึง สองพันเก้า เนี่ยแหละครับ ที่เขาช่วยทำให้ Nuggets เป็นทีม Basketball ที่ดีมากๆทีมหนึ่ง โดยเขาสามารถทำค่าเฉลี่ยต่อเกมไปได้ สิบห้าจุดสอง แต้มต่อเกมเลยด้วยกันครับ แล้วทางด้านของ JR.Smith เนี่ยนะครับ ในปี สองพันแปด สองพันเก้า เนี่ย ก็ได้ช่วย Denver Nuggets นะครับ ให้ได้ชัยชนะถึง ห้าสิบสี่ นัด และแพ้ไปเพียง ยี่สิบแปด นัดเท่านั้นเอง ซึ่งนี่นับว่าเป็นชัยชนะที่มากที่สุดของทีมเลยนะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดหก จนมาถึงปี สองพันแปด สองพันเก้า ในตอนนั้น และในปีนั้นครับ ทางด้าน JR.Smith เนี่ย ก็ทำไปถึง สิบห้า แต้มต่อเกมนะ ในช่วงของ Playoff และช่วยให้ทีมเข้าไปยัง Western Conference Final ได้อีกด้วยนะครับ แต่ว่าก็ต้องแพ้ไปอะนะ หลังจากนั้นครับในปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ แกก็ยังทำผลงานดีอย่างต่อเนื่องโดยทำค่าเฉลี่ยในแต้มนะครับ เท่ากับ สิบห้าจุดสี่ แต้มต่อเกม แล้วก็ยังเล่นอยู่กับเดนเวอร์ในปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด และหลังจากนั้นครับ แกก็ได้ย้ายไปอยู่สู่ Big Apple ครับ New York Knicks นั่นเองนะ แล้วก็ตอนแรกที่แกมาอยู่ New York Knicks เนี่ย ในปีแรกแกเล่นไป สามสิบห้า เกมเท่านั้น แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยครับ ทางด้านของ JR.Smith เองก็กลับมาอย่างองอาจครับ ในปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม เพราะว่ามีค่าเฉลี่ยในแต้มเนี่ยต่อเกมนะครับ อยู่ที่ สิบแปดจุดหนึ่ง แต้ม แล้วก็ ห้าจุดสาม rebound ต่อเกม ซึ่งทั้งสองอย่างเป็น Career High ของแกนะครับ แล้วแน่นอนว่าด้วยการเล่นดีขนาดนี้ครับ ทางด้านของ JR.Smith เลยได้รางวัลเป็นสิ่งตอบแทนครับ นั่นก็คือ Six Man of the Year Award นั่นเองนะ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีกับ JR.Smith ด้วยครับในตอนนั้น แล้วเขาก็เล่นอยู่กับ New York Knicks ครับ ยันปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า แต่ว่าก็แค่ช่วงเดียวเท่านั้น เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยครับ เขาได้ย้ายไปสู่ Cleveland Cavaliers ซึ่งพอมาถึง Cleveland แล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่มันปักตรงหน้าเขาหรือว่าปักตรงตัวเขาไว้อย่างสม่ำเสมอครับ นั่นก็คือการที่ทุกคนล้อ JR.Smith นั่นเองนะว่า เฮ้ย ไอตัวนี้แหละที่เป็นคนทำให้ Cleveland Cavaliers แพ้ในเกมแรกใน NBA Final สองพันสิบแปด ครับ ถ้าใครจำได้ครับ ในเกมนั้น LeBron James กดไป ห้าสิบเอ็ด แต้ม แปด rebound แปด assist นะครับ แล้วก็ต้องเจอกับ Golden State Warriors ตอนเหลือ สี่ วิสุดท้ายครับ ทางด้าน George Hill เนี่ย ยิงลูกโทษลูกแรกไปแล้วนะ ให้กับ Cavaliers เสมอกัน หนึ่งร้อยเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ด ครับ แต่ทางด้านของจอร์จฮิลเนี่ยดันพลาดลูกที่ สอง แล้วคนที่ rebound ได้คือใครครับ ก็คือตัวของเขาเนี่ยแหละ JR.Smith ครับ แต่ทว่าด้วยความที่เบลอนะ แล้วก็เฮ้ย ทีมเรานำอยู่ แล้วก็เลยไม่ได้ยิงหรือว่าไม่ได้พยายามที่จะทำแต้มครับ จนสุดท้ายต้องไปต่อเวลาในช่วง โอ ที เว้ย แล้วผลสรุปก็คือทางด้าน Cleveland Cavaliers เนี่ยแพ้ให้กับ Golden State Warriors ไป หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ประเด็นต่อมาครับคือเราควรให้เครดิตของ JR.Smith มากกว่านี้สำหรับการเล่นของแกใน Cavaliers ครับ คือต้องย้อนกลับไปนิดนึงครับ ทาง Sportcasting เนี่ยได้บอกไว้ว่าก่อนที่ JR.Smith จะมาร่วมทีมกับ LeBron James ที่ Cleveland Cavaliers เนี่ยนะครับ ทางด้านของ James แล้วก็ Cleveland ก็คือทางเดินเนี่ยไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ครับ มันขรุขระมันแพ้นู่นแพ้นี่ชนะบ้างแล้วก็แพ้อีกแล้ว ซึ่ง record ก่อนหน้าที่ JR จะมาเนี่ยก็อยู่ที่ชนะ สิบเก้า แล้วก็แพ้ไปถึง สิบหก เกมครับ แต่หลังจากที่ JR.Smith กับ Iman Shumpert ได้ trade เข้ามานะครับ ทางด้าน Cleveland Cavaliers ก็เหมือน Cavaliers ติดไฟอ่ะ เออ ชนะไป สามสิบสี่ แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่ สิบสาม เกมเท่านั้นครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ยังวิ่งไปถึง NBA Finals ได้อีกด้วยนะ ทีนี้มาดูผลงานของ JR.Smith หน่อยครับ ในการยิงแล้วก็ในการเล่นให้ Cleveland Cavaliers ครับ แกมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบจุดสาม แต้มต่อเกม แล้วก็การยิงจาก สาม แต้มเนี่ยมีสูงถึง สามสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หลายๆ คนอาจจะไม่ค่อยให้เครดิตเขามากขนาดนั้น ก็คือการเล่นเกมรับของ JR.Smith เนี่ยแหละ แล้วพอเราพูดถึงเกมรับของ JR.Smith เนี่ย ถ้าอยากให้เห็นเป็นตัวเป็นๆเลยนะ สิ่งที่มันสัมผัสได้จริงๆ ซึ่งผมว่าหลายๆ คนรวมถึงผมเองด้วยเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้นึกถึงตรงนี้สักเท่าไหร่ครับ ต้องย้อนกลับไปในเกมที่ เจ็ด ใน NBA Finals ปี สองพันสิบหก นะ นั่นก็คือการที่อันเดร อิกูดาล่าครับกำลังวิ่งเข้ามาแล้ว แล้วจะ layup แต่ว่าทางด้าน JR.Smith เนี่ยเป็นคนแรกครับที่ทำการ defend อันเดร อิกูดาล่าและก่อกวนตรงนั้นไว้จนทำให้ LeBron James เนี่ยมาบล็อกลูกที่เป็นประวัติศาสตร์ของ Cleveland Cavaliers ไปได้ ใช่ครับ ทางด้าน Sportcasting เนี่ยกำลังจะชี้ว่า ถ้าไม่มีการป้องกันของ JR.Smith ที่คอยรบกวนอันเดร กูดาล่าเนี่ยดีไม่ดีครับ ลูกที่เป็นการบล็อกในตำนานของ lebron james เนี่ยมันอาจจะไม่เกิดขึ้น แล้วการที่อันเดร กูดาล่าอาจจะทำแต้มนั้นไปได้เนี่ยก็มีสูงมากเลยทีเดียว แล้วทีนี้พอเราข้ามเรื่อง defense ไปนะครับ ในปี สองพันสิบหก ปีที่เป็นแชมป์เนี่ยครับถึงด้านสมิธคือ lights out มากๆ หรือว่ามือติดไฟไฟติดลุกอีกคิกคิกอะไรเนี่ยนะฮะคือประมาณนั้นเลยคืออยากจะแรปนะแต่ว่าจำเนื้อไม่ได้ ทีนี้พอไปดูการยิงของแกเนี่ยเขายิง สาม แต้มนะครับ ลงถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ในช่วงของ Play Off แน่นอนครับว่าหลายๆ คนอาจจะให้เครดิตถึงด้านคารีเออร์วิงแล้วก็ lebron james มากกว่าอย่างแน่นอนครับ เพราะ สอง คนนี้คือหัวหอกหลักของคลีฟแลนด์ในตอนนั้น แต่ว่าถ้าไม่มีการป้องกันของสมิธแล้วก็การ shooting ability เนี่ยแน่นอนครับว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องยาก ผมไม่ได้บอกว่า JR.Smith เนี่ยไม่สำคัญหรือว่าสำคัญเกินกว่าทางด้านของเลบรอนกับไครีนะ แต่กำลังจะบอกว่าส่วนประกอบของทีมเนี่ยทางด้าน JR.Smith ก็มีส่วนร่วมในการที่พาทางด้านเลบรอนกับไครีไปคว้าแชมป์ได้เช่นกันครับ อย่างที่บอกแหละครับว่าทางด้าน Sportcasting ก็กำลังจะชี้ถึงเรื่องนี้แหละว่า อย่าไปล้อเขามากเลยทางด้าน JR.Smith เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลอดทั้ง career ของเขา ก็มีอะไรที่น่าตื่นเต้นให้ได้มากมาย ทั้งการยิง สาม แต้ม ทั้งการที่dunk แสกหน้าไม่ว่าจะตอนอยู่ Denver Nuggets หรือว่าจะมาอย่าง Cleveland Cavaliers หรือว่า New York Knicks ก็ตามถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากเอามาฝากครับว่าเอ้ย JR.Smith จริงๆอ่ะเขาก็เป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่สุดยอดเหมือนกัน และ Sportcasting ก็ได้ทิ้งท้ายนะครับว่าทางด้าน NBA Finals ปี สองพันสิบหก เนี่ยทางด้านเจมส์แล้วก็คารีอาจจะไม่ได้แชมป์ก็ได้ ถ้าไม่มี JR.Smith นะครับก็ใครมีความรู้สึกยังไงก็มาพิมพ์บอกกันได้นะว่าเคยดู JR.Smith ตอนนั้นนะโอ้โหสุดยอดมากตอนนี้นะ สุดยอดมาก ก็ร่วมมาแชร์ความรู้สึกกันได้ครับ แล้วก็วันนี้ทางด้านแอดมินมีเรื่องที่จะมาเล่าเพียงเท่านี้เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน แล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ผมด้วย สวัสดีครับ